สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Nissan Sunny Neo นะคะทุกท่านเกียร์ออโต้รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง นะคะ รุ่นนี้เป็นรถยนต์ที่สวยหรูมากเลยนะคะทุกท่าน ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย cc ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เปลี่ยนนุ่มๆได้ทุกเกียร์เลยนะคะ หน้าหลังก็เดิมๆนะคะ ไม่มีชนค่ะ สวยๆเลยนะคะ ไฟหน้าใสๆนะคะ สีสันยังยังเงางามอยู่นะคะ ตามรูปเลยนะคะทุกท่าน แผงประตูก็สวยๆทั้งสี่บานเลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยขาดด้วยนะคะ ทุกท่านรถสวยมากค่ะ สวยคุ้มค่าเกินราคาจริงๆนะคะ ราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ Nissan Sunny Neo นะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ก็เย็นนะคะ เพลงมีฟังค่ะ ความร้อนปกตินะคะ วิ่งทางไกลสบายหายห่วงนะคะ ประตูเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ กระจกนะคะ ทุกท่าน กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยค่ะ แผงประตูสวยๆ เบาะภายในสวยๆ หรูๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดชอบใจนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน มีเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยค่ะ ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ สนใจดูรถได้ที่รามอินทรากมแปดนะคะ เบอร์โทรติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจทดลองขับรถหรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรไปหาผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ Nissan Sunny Neo นะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมใช้งานครบๆเลยค่ะ มีเล่มเอกสารภาษีครบทุกอย่างนะคะทุกท่าน ซื้อไปใช้งานไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วนะคะ ราคานี้จบๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ